สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเกษตรกรนะคะ ผู้ที่มีความสนใจในการเลี้ยงกบ บ่ว่าสิเป็นอาชีพหลักและก็อาชีพเสริมทุกท่านนะคะ ลูกอ๊อดฟาร์มกบค่ะ มื้อนี้นะคะ ลูกอ๊อดพาพี่น้องนะคะ มาเบิ่งฮวกนะคะ มาเบิ่งลูกอ๊อดที่เฮาเอาออกมาจากบ่อเพาะอนุบาลเนาะนะคะ เอามาลงในบ่อดินนะคะ พี่น้อง เป็นจำนวนสองบ่อด้วยกันนะคะ เอามาลงเฉลี่ยกันเอานะคะ สองบ่อนี่ให้มันพอประมาณ บ่หนาแน่น แล้วก็บ่บางจนเกินไปนะคะ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งนะคะ ลูกอ๊อดที่เอาลงมานี่ได้ประมาณ 4 มื้อนะคะ 4-5 วันแล้วนะคะ แล้วทีนี้เอาลงมาบ่อดินเนี่ย ก็หวังว่าเพื่อที่จะให้มันได้ใหญ่เร็วขึ้นนะคะ เพื่อว่าเป็นการกระตุ้นเนาะ เพราะว่ากบถ้ามันได้เลี้ยงนะคะ อิงธรรมชาติ แบบว่าเป็นกึ่งธรรมชาติเนี่ยนะคะ กบเหล่านี้สิโตเร็วนะคะ พอโตเร็วแล้ว สีสิสวยนะคะ แล้วก็ผิวงาม เป็นความต้องการของตลาด เป็นความต้องการของแม่ค้าคนกลาง พ่อค้าคนกลางนะคะ มื้อนี้ลูกอ๊อดก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่งนะคะ ว่ามันหลายหรือมันน้อยเนาะ ตามที่จริงแล้วนะคะ การเลี้ยงกบในบ่อดินในลักษณะแบบนี้นะคะ เฮ็ดให้กบเนี่ยโตเร็วนะคะ แล้วก็บวกกับกินอาหารนำนะคะ อาหารที่ให้ที่เลี้ยงเนี่ยก็ต้องเป็นอาหารกบนะคะ โดยเฉพาะพี่น้อง เพราะว่าอาหารกบเนี่ยสิมีโปรตีนสูงตั้งแต่อาหารเม็ดเล็ก เม็ดเล็กเนาะ สำหรับเลี้ยงลูกอ๊อดแล้วนะคะ โปรตีนนี่ก็ประมาณ 32% นะคะพี่น้อง 30 ถึง 32% นะคะ เฮ็ดให้ลูกอ๊อดเฮานี่เจริญเติบโตได้เร็วขึ้นนะคะ แล้วก็การให้อาหารสำหรับลูกอ๊อดนะคะ บ่ว่าสิเป็นเลี้ยงในบ่อดินหรือบ่อปูนหรือบ่อพลาสติก จะสีขาวหรือสีดำนะคะ พี่น้องกะให้ประมาณ 4 เวลาเด้อนะคะ ถ้ามันโตใหญ่แฮงเนี่ยก็ให้ประมาณ 4 เวลา แต่ว่าตอนนี้มันโตน้อยก็ให้เป็นไข่แดงต้มสุก จะเป็นไข่เป็ดก็ได้ จะเป็นไข่ไก่ก็ได้ แต่ขอให้เป็นไข่ต้มสุก แล้วก็เอาไข่แดงมาบดบดบี้ แล้วก็โยนลงไปให้มันกินนะคะ อิ่มแน่บ่อิ่มแน่พี่น้องก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะ เพราะว่าเฮากะให้พอเหมาะพอควรหั่นล่ะนะคะ เพราะว่าถ้าให้มากจนเกินไปเนี่ย ลูกอ๊อดสามารถที่จะท้องอืดตายได้นะคะพี่น้อง แล้วลูกอ๊อดได้ประมาณจัก 10 มื้อนะคะ ได้จัก 10 มื้อแล้ว เฮาจั่งมาเริ่มให้เป็นอาหารเม็ดเล็กชนิดลอยน้ำนะคะ พี่น้อง เป็นอาหารกบเนาะนะคะ ให้ลงไปเนี่ยประมาณ 4 เวลานะคะ 4 เวลา พี่น้องก็สังเกตเบิ่งว่าให้ยามเช้านี่ก็ประมาณ 2 โมงเช้านะคะ 2 โมงเช้า แล้วก็เที่ยงนะคะ 5 โมงถึงเที่ยง แล้วก็ 4 โมงแลงถึง 5 โมงแลง ประมาณนี้นะคะ อีกช่วงหนึ่งก็คือประมาณ 4 ทุ่มนะคะ 4 ทุ่มถึง 5 ทุ่ม ก่อนสินอนนะคะ แล้วก็ให้มันจนกว่ามันจะคิดว่ามันน่าจะอิ่ม เอาแบบอิ่มพอดีนะคะ ไม่ได้อิ่มมากนะคะ พี่น้องก็จั่ง เซาหว่านนะคะ ในแต่ละมื้อ ในแต่ละมื้อของมื้ออาหารนะคะ เช้านี่ก็หว่านเบิ่งว่ากะว่ามันอิ่มส่ำนี้ก็คือเซา คือหยุดนะคะ แล้วก็เที่ยงกะว่ามันอิ่ม มันได้ส่ำนี้ก็คือหยุดจั่งซี้นะคะ แล้วก็เพราะว่าเพื่อที่จะป้องกันบ่ให้ลูกอ๊อดเนี่ยกินอาหารเหล่านี้มากจนเกินไป แล้วก็เฮ็ดให้ท้องอืดได้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะเสียชีวิตได้นำเนาะนะคะ แล้วก็ให้สี่เวลาเนี่ย เพราะว่าให้เพื่อป้องกันการกินกันเองของลูกอ๊อดนำนะคะ เพราะว่าบางทีอะมันบ่ได้กิน มันหิว มันก็เกิดการกัดกัน กัดกันกินเองอะนะคะ แล้วก็เฮ็ดให้การติดเชื้อเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเสียชีวิตได้นะคะ ลูกอ๊อดเฮามันก็สิลดปริมาณน้อยลงเนาะ แต่ว่าถ้าฮวกเฮาได้กินอิ่ม ลูกอ๊อดเฮาได้กินอิ่ม มันก็สิใหญ่ขึ้นในปริมาณที่พอดีพอเหมาะนะคะพี่น้อง ถ้าดูแลของตรงนี้ได้ ข้อดีตรงนี้ได้นะคะ ก็สามารถที่จะเลี้ยงเพาะขยายพันธุ์ต่อไปในรุ่นต่อๆไปได้อย่างแบบบ่ค่อยมีปัญหานะคะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นแนวทางนะคะในการเลี้ยงลูกอ๊อดเนาะ ในบ่อดินนะคะ ที่ลูกอ๊อดได้มาแนะนำแล้วก็มาเว้าประสบการณ์ให้พี่น้องเฮาได้ฟังนะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้องสิได้รับความรู้จากคลิปนี้บ่หลายก็น้อยนะคะ เพื่อที่จะไปปรับใช้ในฟาร์มเจ้าของเนาะ แล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ลูกอ๊อดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งให้ด้วย พี่น้องสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ลูกอ๊อดลงไปในแต่ละคลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ